สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะมี2แบบนะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับชุบนิกเกิลนะครับผมแล้วก็เนื้อทองแดงผิวไฟนะถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณนะครับจุดสังเกตแรกนะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยผมจะดูนะครับตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวนอนนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นเหรียญนะครับตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับจะต้องคมบางลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานองค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมอาจจะมีเส้นซ้อนขึ้นมาอีกทีนึงนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณนะครับผมตรงฐานนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นซ้อนนะครับขึ้นมาอีกทีนึงนะครับเป็นเส้นลวดหนานะครับ นูนนะครับขึ้นมานะครับผมเส้นลวดฐานเนี่ยเขาจะคมกว่านะแต่บริเวณตรงเส้นลวดซ้อนเนี่ยเขาจะนูนขึ้นมานะครับผมอาจจะไม่คมมากนะครับในลักษณะแบบนี้นะในความเข้าใจของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตัวหอหีบเนี่ยตรงปลายเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับเป็นปลายแหลมยื่นออกมาบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตัวหอหีบเนี่ยตรงปลายเนี่ยจะมีเป็นปลายแหลมนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเท้าท่านนะครับผมตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับบริเวณตรงพื้นเท้านะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นเท้าท่านนะครับผมตรงกลางนะครับอยู่บริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดหนานะครับยกขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงแขนท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานั้นจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงแขนท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะครับอาจจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับผมรูเจาะด้านหน้ากัน บริเวณนะครับรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะนะครับมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับรูเจาะนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในนะครับผมก็จะตึงนะครับมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะเส้นลวดนะครับผมด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดอ้วนๆนะครับลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีเม็ดไข่ปลานะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะลักษณะของพื้นเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะลักษณะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเห็นไหมครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณนะตรงกลางนะครับผมเห็นไหมพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นไปนะครับผมบริเวณตรงพื้นนะครับตรงกลางด้านบนนะเส้นลวดอักขระเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมานะครับบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับใบหน้าของท่านบริเวณนะครับใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเม็ดพระศกเห็นไหมครับเขาจะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนเลยนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับลำตัวองค์พระนะครับผมบริเวณตรงมือท่านนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะปั๊มแบนลักษณะแบบนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะบริเวณด้านหลังเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีรอยยุบนะครับผมบนพื้นเหรียญลงไปนะครับลักษณะคล้ายๆเป็นแอ่งกระทะลงไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับพื้นตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นลักษณะคล้ายแอ่งกระทะลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะบริเวณตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตัวทอธงเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงลาดลงมาคมชัดบนพื้นเหรียญเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นเหรียญนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกเฉียงลาดลงมานะครับเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันจะดูนะครับตรงพื้นมุมล่างตรงกลางนะครับผมจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับนูนขึ้นมานะครับบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีก้อนนะครับเนื้อเกินนะครับนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับเลข4ไทยเนี่ยตรงกลางนะครับปลายเส้นลวดเลข4เนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับเป็นขีดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งขวานะครับผมตรงเส้นลวดเลข4เนี่ยด้านบนเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับเฉียงขึ้นมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมตะแคงให้ดูนะครับผมเห็นไหมครับจะเป็นเหมือน2เส้นลวดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมตรงเส้นลวดสอสลานะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นขีดนะครับลงมาคมชัดเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดนะครับตรงตัวสอสลานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกเป็นขีดนะครับผมยื่นลงมานะครับคมชัดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะครับจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหลังกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับผมมุมฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะนะครับมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยจะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆนะครับเล็กน้อยนะครับผมขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดเรียบนะครับแบนลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีรอยตะไบนะครับผมขอบเหรียญด้านบนนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับบริเวณตรงกลางมุมฝั่งซ้ายลักษณะของพื้นเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเห็นไหมครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมานะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะครับผมแล้วขอบบริเวณด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบตะไบนะครับเก็บงานลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมลักษณะของพื้นเห็นไหมครับผมจะตึงนะครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยนะครับผมเขาจะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนยกขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับอักขระตรงกลางนะครับผมเส้นลวดอักขระเห็นไหมครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีปั๊มขยับบ้างนะครับผมแต่ตรงกลางเนี่ยในความเข้าใจของผมเนี่ยเขาจะยุบนะครับเป็นแอ่งกระทะลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับบริเวณด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านข้างกันบริเวณนะครับด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายลักษณะของตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาอันนี้ก็คือมุมนะครับผมมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายนะมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตัวตัดนะครับผมมุมนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวานะครับผมลักษณะของตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งขวามีแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงมุมนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงกลางนะครับผมลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ